อย่างโจทย์การแก้สมการ อันนี้ครูแถมให้นะ อ่ะเริ่มจากข้อแรก ข้อนี้ อันนี้แยกมาให้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมถูกไหมแล้วเป็นช่วงเปิดด้วยนะตรงนี้เธอก็ นำอะไรเนาะถ้าทำแบบละเอียดก็นำ 5x ลบ2ก็คือตัวส่วนยกกำลัง2ไปทำไม คูณตลอดใช่ไหมพูดง่ายๆก็คือการเอาตัวส่วนสะบัดขึ้นไปใช่ไหม สะบัดขึ้นไปก็ตัวนี้ก็จะไปตัดกับข้างบนใช่ไหมก็จะเหลือข้างบนคือ 5x ลบ2มากกว่า0เสร็จแล้วขั้นต่อมาหนูก็ไปจับพหุนามแต่ละวงเล็บเนี่ยเท่ากับ0เนื่องจากมันมี3วงเล็บนะมันก็ต้องได้ตัวเลขออกมา3ตัวที่ เรียงจากน้อยไปหามากอ่ะอะไรน้อยสุดใน3ตัวเนี้ย
ไปหามาก
จับเป็น 0แล้วได้อะไรน้อยสุด
ห้า สองส่วนห้า สองส่วนห้า
2ส่วน 5 x ลบ1เป็น0ได้
แล้วก็
x เป็น 1 x ลบ5 เป็น0ได้
หนึ่งแล้วก็ห้า
x เป็น5เสร็จแล้วก็ไปใส่เครื่องหมายใช่ไหมเนาะขวาสุดเป็นบวก
บวก ลบบวก บว ก ลบบวก
ลบ บวกลบสลับกันไปเรื่อยๆ
ลบ ไปด้านขวา
แล้วก็ไปเลือกคำตอบใช่ไหมมากกว่า0เนี่ยเลือกคำตอบในช่วงบวก
ครับ ไปบวก
แบบเปิด เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยคำตอบอสมการก็คือเปิด2ส่วน5เปิด1 ยูเนียนเปิด5ไป
หนึ่ง
infinity อ่ะตรงไหมเช็คสิ
ตรงนี้ถูกแบบถูก
ดีใจดีใจ
ครับผมถูก
อันนี้มันง่ายหน่อยนี่ดีใจ
ง่ายง่ายง่าย
ไม่ต้องแยกเลยเพราะว่าเขาให้เธอมาหมดอะแทบจะทุกอย่างใช่ไหม
ครับ
แค่เธอย้ายขึ้นไปแล้วเธอก็เขียนเส้นจำนวนเลยนะแบบนี้กลัวไม่น่าออกหรอกง่ายเกินดูถูกเด็ก นะนี่ดูถูกเด็กเกินเพราะมันง่ายไม่น่าออกนะ
ว่าน่าจะ น่าจะให้อีกครั้งสอง
อ่ะ มันควรจะต้องแยกบ้างอะไรบ้างใช่ไหมใช้สมองนิดนึงเราดูตัวอย่างนี่เนาะ
น่าจะให้
อ่ะอย่างนี้นี่ก็ง่ายนะ อันเมื่อกี้เป็น3วงเล็บอันนี้4วงเล็บใช่ไหม
ครับ
แต่อันนี้แยกมาให้แล้วอ่ะทำไง
บวกหนึ่งเอา x บวกสามลงสอง x บวกสี่ลงสองคูณตลอด
นำต้องเขียนด้วยเวลาแสดงวิธีทำเนี่ยนำตัวส่วนยกกำลังสองเนี่ย ไปคูณตลอดมันมี2ก้อนก็ต้องคูณ2อัน ยกกำลังสองนะคูณตลอดถ้าตรงนี้ก็จะกลายเป็นอะไรเนาะ x บวก1 x บวก2เนี่ยไอ้ที่เป็นกำลังสองจะไปตัดข้างล่างก็จะเหลือกำลังหนึ่งแล้ว ทันไหม
ทัน
x บวก4กำลังสองไปตัดข้างล่างก็เหลือ x บวก4กำลังหนึ่ง แค่นี้ปะ
ใช่
ใช่
แน่ใจ
ไม่
ลืมอะไรอย่าลืม
ย้ายข้าง
นะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่และต้องระวัง
x
ไอ้ส่วน
ตัวส่วนต้องไม่เป็นอะไร
ไม่เป็นศูนย์
ศูนย์เพราะตัวนี้มันเป็นช่วงอะไรเนาะ
ช่วงเปิด
ช่วงปิด
ไม่ต้องปิดใช่
ใช่เปล่าเนี่ยเธอจะเน่าตายก็ตรงเนี้ย อะไรดังนั้น x ห้ามเป็นอะไร
x
x บวก3ต้องห้ามเป็น0 x ต้องห้ามเป็นลบ 3 x บวก4ต้องห้ามเป็น0
3
x ต้องห้ามเป็นลบ
4
4โอเคป่ะตัวนี้ซึ่งตัวนี้เราเก็บเอาไว้ก่อนเก็บเอาไว้นะเก็บเอาไว้ อ่ะมาเลยเส้นจำนวนมาเลยเนาะ รบกวน อ่ะอะไรซ้ายสุดมาเลยลบ4ต่อมา
4
-3
-3
ลบ3ต่อมาลบ 2ต่อมาลบ 1ใส่ขวามือสุดใส่ประจุให้ถูกนะบวกลบบวกลบบวก
-2 -1 ลบบวกลบบวก
ไปเรื่อยๆมาก
ไป
มากเลือกช่วงบวก
มา
บวก
บวก
มีเท่ากับก็ปิดใช่ไหมช่วงบวกแบบปิดเดี๋ยวครูเขียนบวกไว้ก่อน ต้องปิดนะ ต้องปิดนะแต่มันมีตรงนี้ระวังอยู่ห้ามเป็นอะไร
ห้ามเป็น -3 -4
ถ้าเป็น -3 -4
ลบ3 ลบ4ต้องเปิดที่เหลือปิดได้หมด
ครับ -2 กับ -1 ผิด
ปิดได้หมดตรงนี้เลยต้องเปิดเนาะเห็นไหมเนี่ยให้ระวังตัวนี้ ถูกปะระวังตัวนี้อ่ะดังนั้นเธอตอบอะไรเร็ว
ลบ infinity
คำตอบมาเลยลบตี้
เปิด
เปิดลบ4 union กับเปิดลบ
-3 กับปิด
3 ปิดลบ2 union ปิดลบ1ไป
-2 union กับ
infinity
ตี
โอเคไหม
ลบตี -1 ตี
อ่ะอันเนี้ยถือว่าเป็นโจทย์ง่ายสองข้อนี้ง่ายเลยเพราะ ไม่ต้องทำอะไรเลยให้มา ขวามือก็เป็นศูนย์ชีวิตนี่แสนจะสบาย มีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะใช่ไหมอ่ะคราวนี้ดูข้อต่อไป ครูเรียกว่าเป็นโจทย์ที่แบบพร้อมเขียนคำตอบ
ครับ
คราวนี้ไม่พร้อมละอ่ะดูข้อนี้ เริ่มอยู่ในถนนลูกรังแล้วเนาะอันนี้เริ่ม ชีวิตเริ่มไม่ราบเรียบแล้ว
ครับ
ใช่ไหม
ใช่
มีอุปสรรคแล้วล่ะ เธอต้องย้ายข้างอันดับแรกเลยเวลาแก้เนี่ย
ก็เป็น
ขวามือเธอต้องเป็นศูนย์ก่อน
อ่า
ใช่ปะแล้วอะไรก็ตามที่มันไม่ได้เป็นเศษส่วนพหุนามเธอต้องทำให้เป็นเศษส่วนพหุนาม เพราะตัวนี้ทำยังไงหาคอรนอ หาคอรนอคอรนอคืออะไรเนาะ
2x
2x ทำไงต่อไขว้ ใช่ปะ
ครับ
x ตัวนี้ไปคูณกับตัวนี้ได้ x กำลังสอง
2
2ตัวนี้ไปคูณกับ2 ได้
-4
4
4
4ใช่ปะ
-4
ทีนี้เห็น2ด้านล่างเกะกะไหม
เห็น
ทำไงดี
เอามา
เอา 2x กำลังสองคูณ นำ 2x กำลังสองคูณตลอด
คูณตลอด
โอเคนำ 2x กำลัง2คูณตลอด คูณตลอด2ตัด2ใช่ไหมเนาะ
ครับ
ครูต้องเขียนคูณนี้ดูไหม
ไม่ต้อง
2x กำลัง2 2x กำลัง2แบบนี้2ตัด2ข้างบนเหลือ x ตรงนี้ x กำลัง2ลบ4เนี่ยหนูแยกเป็น x บวก2กับ x ลบ2เลยทันไหม
ทันครับ
ผลต่างกำลัง2นะ ฝั่งนี้0คูณอะไรก็ย่อมได้0ละเพราะว่าตรงนี้มันเป็นบวกเสมอ มันเป็นบวกเสมอ เฮ้ยตัวนี้ต้องระวังอะไรไหม
ไม่ มันจะได้ศูนย์ส่วน
ช่วงปิดต้องระวังสิเพราะตรงนี้มันมีเท่ากับ
ครับ
ดังนั้นจะต้องระวังอะไร ตัวส่วน ห้ามเป็น0ใช่ไหม
ครับ
x ต้องไม่เป็นอะไร0ถูกไหมเนาะเพราะ x ตัวนี้คือตัวส่วนใช่ไหม เสร็จแล้วมาเลยเส้นจำนวนมาเลย3ตัวใช่ไหม3วงเล็บไปจับเท่ากับ0ที่ น้อยสุดคือ วงเล็บนี้ x บวก2เป็น0ได้ x เป็นลบ2ตัวนี้ x คือ0ตัวนี้ x ลบ2เป็น0ได้ x เป็น2ใส่เครื่องหมายมาบวกลบบวกแล้วก็ลบ เลือกคำตอบบริเวณไหน น้อยน้อยเลือกช่วงไหน
น้อย
ช่วงลบ น้อยต้องเลือกช่วงลบ ลบแบบอะไรปิด
ลบแบบปิด
ยกเว้นตรงไหนห้ามปิด0 0ห้ามปิดที่เหลือปิดได้หมด
ได้
ปิดได้หมด โอเคป่ะเพราะฉะนั้นหนูเขียนคำตอบให้ครูหน่อยเร็ว
x
เร็วเร็วเร็ว
เท่ากับ
ดูริมซ้ายคืออะไรเร็วลบ infinity ตรงนี้อะไรเนาะลบ2เป็นแบบไหนลบ2เฮ้ยตอบด้วยเร็วลบ 2เป็นแบบปิดหรือเปิดปิด
ลบสอง ปิด
แล้วก็ไป union กันละ
ยูเนียนกับ
0กับ2เปิดหรือปิด
สอง
เปิด
0เปิด2 ปิดโอเคไหม
ปิด
แบบนี้นะได้นะข้อนี้ เดี๋ยวเพิ่มความยากสักหน่อยนี้ก็ยังง่ายเกิน สำหรับครูเนี่ยนี้ง่ายง่ายมาก
สี่ ข้อสี่ข้อสี่ ต่อไปข้อสี่
ข้อนี้ก็ยังไม่ยากเท่าไหร่ทำเลยทำพร้อมกัน อันดับแรกจำไว้นะ ถ้าอสมการเธอขวามือไม่เป็นศูนย์เธอก็ต้องทำให้มันเป็นศูนย์ก่อน ไม่เป็นศูนย์ย้ายข้างมาตัวนี้จะกลายเป็นศูนย์เสร็จแล้วทำเหมือนเดิมหาคอรนอ คอรนอในที่นี้คือ x ลบ3ใช่ไหม
ครับ
ข้างบนตรงนี้คือ x ลบ2เขียนมาเนาะแล้วก็เอาลบ2ไปคูณกับอะไร
x ลบสามมันจะได้สอง x
ทำต่อเร็ว
ลบหก
เอาลบ2ไปคูณกับ x ลบ3 แบบนี้ใช่ไหม
ครับ
อ่ะกระจายเข้าไป กลายเป็นลบ 2x ตัวนี้ลบคูณลบเป็นบวกได้6อ่ะเสร็จแล้วตัวนี้ข้างบนยุบสิ x ลบ 2x เหลืออะไรลบ x
ลบไป
6ลบไป2เหลือเท่าไหร่4
สี่ สี่ เลข
อ่ะแบบนี้แล้วไงต่ออีก เฮ้ยครูบอกว่าสัมประสิทธิ์หน้า x เนี่ยติดลบไม่ได้
ใช่
ใช่ป่ะจะดูก้อนแดงๆนี่นะถ้าติดลบทำไงถ้าเราไม่ดึงลบแล้วเอาลบคูณใช่ไหมเราก็เอาลบไปคูณเลย
ลบหนึ่ง
ใช่ลบ1คูณตลอดเลยเพื่อความว่องไว อ่ะพอเอาลบ1คูณก็เหมือนเธอเอา ไปเปลี่ยนเครื่องหมายไอ้ก้อนแดงๆตัวนี้ใช่ไหมเนาะ
ครับ
จากลบ x กลายเป็นบวก x จากบวก4กลายเป็นลบ
ลบ
4เครื่องหมายอย่าลืมหนูเวลาหนูเอาจำนวนลบไปคูณเครื่องหมายอสมการต้องเปลี่ยน
เปลี่ยน
นะลบ1คูณ0ได้0คราวนี้ทำต่อได้ไหม ได้
ได้
นำ x ลบ
x ลบสาม
3ยกกำลัง2ไปทำไมเนาะ
คูณตลอด
คูณตลอด แน่นอนมันก็เหมือนกฎการสะบัดก้นใช่ไหมนะเอาเหมือนเอา x ลบ3ขึ้นไปข้างบนเลย นะคูณตลอดเครื่องหมายก็จะเหมือนเดิม เสร็จแล้วเส้นจำนวนมาเนาะ เส้นจำนวนมาซ้ายมืออะไร3ขวามือ4ใส่บวกลบบวกเลือกตรงไหน
เลือก มากกว่าบวก
มากกว่าเท่ากับเลือกช่วงบวกแบบอะไร
แบบ
แบบปิด
ปิด
ปิด
เท่ากับ
เฮ้ยเมื่อกี้คุณลืมอะไรปะลืม
ห้า
คุณลืมอะไรเนาะ
หรือ
ห้ามเป็น
ตัวส่วนตัวนี้เป็นช่วงปิด
ส่วน
ห้ามเป็นสาม
เห็นไหมเนี่ย ตัวส่วนห้ามเป็น 0 x ต้องห้ามเป็น
x ไม่เกินศูนย์ ศูนย์
3
สาม
ใช่ป่ะ3ลบ3 ได้0ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
x ห้ามเป็น3นะแสดงว่าตรง3เนี่ยเปิดตรง4ต้องปิด ดังนั้นคำตอบมาเร็ว
ปิดเอ้ย F ลบตี
เอ็ก
ลบตี้
เปิดสาม
เปิดสาม
เปิด3 ยูเนียน
เรียนกับ
เรียน
ปิดสี่
สี่
กับปิด4
ก็ infinity
สี่
infinity โอเค อันนี้คือเพิ่มความยากมาอีกนิดนึง นะเพิ่มความยากมานิดนึงอ่ะเพิ่มครูเพิ่มอีกนะครูเพิ่มอีกเลเวลนึง นี่ยังมียากได้อีก
ยากนี่อีก
ข้ออะไรแล้วเนี่ยนี่ข้อ
ข้อห้า
ห้า
5อ่ะต่อไปข้อ6ยากอีกนะ
ไม่ต่อไปข้อห้า
ไม่นี่ข้อห้า
อ๋ออันนี้ข้อ5โอเค อ่ะหนูลองทำเองนะข้อ5 x ส่วนด้วย x บวก2มากกว่าเท่ากับ1ส่วน x อ่ะลองทำดู เร็วเร็วเร็ว ทำไงเนาะ อย่าลืม concept เธอคือขวามือเธอต้องเป็นศูนย์ ดังนั้นการที่ขวามือจะเป็นศูนย์เธอต้องย้าย1ส่วน x มาด้านนี้จากบวกก็จะกลายเป็นลบใช่ไหม
ครับ
เสร็จแล้วคอรนอก็คือจับตัวส่วนคูณกัน จับตัวส่วนคูณกัน นะแล้วไงต่อก็เหมือนกับคูณไขว้ใช่ไหม
ครับ
x ตรงนี้ไปคูณกับ x ตรงนี้ได้ x กำลัง2ทันไหม
ครับ
เสร็จแล้วตัวนี้ลบ1เนี่ยลบ1เนี่ยนะก็เอาไปคูณกับ x บวก2ทันไหมเนาะทัน อ่ะจัดการต่ออีกนิดนึง เดี๋ยวครูเอายังลบไปเอาเส้นแดงออกอ่ะเสร็จแล้วยังไงต่อ
เอา-1
ข้างบน นะเอาลบ1กระจายเข้าไปกลายเป็นลบ x
กับ -2
นะกับลบแหละลบ
-2
2เสร็จแล้วไปแยกตัวประกอบให้กูหน่อย
x
แยกข้างบนให้หน่อย
ได้ x
-2 บวก
บวก
x ลบ 2กับ
1 -2
x บวก
บวกหนึ่ง
1ไม่ซ้ำกันเลยเนาะ ถ้าซ้ำเนี่ยตัดได้ใช่ไหมตัดออกแล้วก็ระวัง
ใช่
ถ้าซ้ำกันตัดออกระวังใช่ไหมแต่อันนี้ไม่มีซ้ำแสดงว่า ก็ต้องนำเอาตัวส่วนยกกำลัง2ไปทำไมเนาะ คูณตลอด เนี่ยเวลาเขียนตามนี้เลยนะภาษาเวลาแสดงวิธีทำเนี่ยเขียนตามนี้เลยเนาะ ถ้าไม่เขียนตามเนี้ย
ผิด
ทำไปเลยไม่ใช่ผิดอ่ะเขาไม่รู้เรื่องว่าเธอทำอะไร
ครับ
นะเดี๋ยวเขาจะไม่ให้คะแนนเธอ จริงๆมันก็คือการเอาข้างล่างย้ายขึ้นไปข้างบนนั่นแหละใช่ไหม แล้วอันนี้แค่นี้ปะ
อืม
ไม่ เพราะตัวนี้เป็นช่วงปิดต้องระวังด้วย นะระวังอะไรเนาะห้ามเป็นอะไร
x ไม่เท่ากับ
ดูข้างล่างสิห้ามเป็นศูนย์ห้ามเป็นอะไรอีก
หนึ่งศูนย์
-2
สอง
ห้ามเป็นลบ2ทันปะเพราะลบ2บวก2เป็น
ศูนย์
0เส้นจำนวนมาเลยเร็วอาเขียน เส้นจำนวนมาอ่ะซ้ายมี4ตัวใช่ไหม1 2 3 4ใส่เลขมาเลยหนูมีเลขอะไรบ้างเร็ว
เอ่อ
มี
สอง
-2
มี -2มี
0 1 2
-1ด้วยดิ
-1
อืม
ลืม -1ได้ไงมี0แล้วก็มี2
-1 -1 0
อ่ะต่อไปทำไงนะขั้นต่อไปใส่บวก
บวก
ลบ
บวก
บวก
ลบ
ลบบวก
บวก
อ่ะตัวนี้เป็นมากกว่าเท่ากับ
กว่า ใช่
ระบายตรงช่วงบวก
เติมสอง
แบบปิด
บวกเท่ากับ
อ่ะตั้งสตินะบวกแบบปิด บวกแบบปิดแต่กูยังไม่ปิดอ่ะกูเปิดไว้กัน แล้วกูไปดูว่าตรงไหนที่มันห้ามปิด
ศูนย์กับ -2
ศูนย์กับลบ
ตรง0กับ-2ห้ามปิด
ที่เหลือปิดได้
ตรง0กับ-2ห้ามปิดที่เหลือปิดได้ เห็นไหมตรงนี้ห้ามปิด ตรง0กับตรง-2ปิดได้เพราะฉะนั้นคำตอบคืออะไร คำตอบเร็วเร็ว คือ เร็วลบตี
ลบตี
เปิดหรือปิดเปิด -2 ยูเนียน
เปิดลบ เปิด -2
ยูเนียน
ยูเนียนกับ
ปิด
ปิด
-1 เปิด
-1
เปิดศูนย์
0 ยูเนียนกับ
เปิดปิด
เปิดปิด
ปิด
สอง
ปิดสอง
2 infinity โอเคไหม
อินฟินิตี้ ครับ
อ่ะตัวนี้ข้อนี้ถือว่าเป็นโจทย์ที่ ดีนะเป็นโจทย์ที่ดี อ่ะครูจะเพิ่มความยาก ขึ้นอีก เลเวลหนึ่ง ข้ออะไรละข้อ6เนาะ
อืม ข้อ
ข้อหก ใช่
ไหนๆเธอก็มีความรู้เรื่องการแก้ เศษส่วนพหุนามแล้ว
โอ้
ก็จะเพิ่มความยากเป็นแบบนี้
โอ้
อ่ะเร็วพี่บูลทำเลย
ทำไมเนี่ย
ไม่ง่ายแล้วเริ่มไม่ง่ายแล้วใช่ไหม
เออ ดึงมาแบบ เดี๋ยวฟังมันร่วงไหม ไหนไม่มี บวก เอ็กสอง
เอาละ เดี๋ยวก็รู้กันวันนี้ข้อนี้ ย้ายอะไรมาเนาะ
ย้ายลบ
นั่นแหละไอ้ที่อยู่
สาม
ด้านขวามือที่มันเกะกะอยู่เนี่ยย้ายมา ฝั่งนี้ก็จะกลายเป็นศูนย์แล้วใช่ไหมเนาะ
ครับ
เสร็จแล้วคอรนอเนี่ยมันมีกี่พจน์
มีสาม
มี x บวก 1มี x บวก
x บวกสาม
2มี x บวก3ครูเรียนใหม่ให้สวยงาม อ่ะคราวนี้มาดูก้อนที่1นะก้อนที่1ตัวนี้คือ1ก้อนนี้มันมี x บวก1อยู่
ใช่
แสดงว่าเราต้องเอา
x บวกสอง
1 ไปคูณกับ x บวก2แล้วก็ x บวก3ใช่ไหม
ครับ
ครับ
เอา1ไปคูณก็ครูไม่เขียน1ข้างหน้าได้ไหม
ได้
ได้
ต่อไปก้อนตรงกลางตัวนี้มี2อยู่ มี2อยู่ตัวส่วนตัวนี้มันคือ x บวก3 แสดงว่ามันขาด
สาม
x
บวกหนึ่ง
บวก1กับ x บวก2 ใช่ไหมอ่ะไม่พอเดี๋ยวต่อนิดนึงต่อนิดนึง
สอง
อ่ะต่อไป
x ลบสาม
ตัวนี้ก้อนนี้มีลบ3อยู่แต่ตัวส่วนของเราเป็นอะไร x บวก 2 แสดงว่าขาด
บวกสอง หนึ่งบวกหนึ่งกับ
x บวก 1แล้วก็อะไร
บวกสาม
x บวก3เอาไปคูณ นะ ทีนี้งานกรรมกรหนูกระจายมา
อ่า
เยอะหน่อยนะเยอะนิดนึงอ่ะดูก้อนหน้าสุดตรงนี้
อืม
กระจายแล้วได้ x กำลัง2บวกเลยเนาะ ใกล้ๆได้ 2x ไกลๆได้3รวมกันเป็น 5x ทันไหม แล้วหลังคูณหลังเนี่ย2คูณ3ได้อะไร ได้6อ่ะนี่คือก้อนหน้าสุด ต่อไปก้อนตรงกลาง ก้อนตรงกลางมันจะมี2คูณกับไอ้ตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยก็คือ x กำลัง2 1x บวก 2x เป็นกี่ x 3x
สาม x
นะแล้วก็1หลังคูณหลัง1คูณ2ได้2หนูเอา2กระจายเข้าไปได้ละ
ได้สอง x กำลัง
ได้สองกำลังสองบวกหกเอ็ก
2x กำลัง 2 6x บวก
สี่
4นี่คือก้อนตรงกลาง อ่ะแล้วก้อนสุดท้าย
สาม
ก็คือตัวนี้เลย
เอ็กกำลังสอง
นี่ลบ3ใช่ไหม
ครับ
เอาไปคูณกับตรงนี้ ตรงนี้มันคืออะไร
ลบสามเอ็ก
ลบ
x กำลัง 2 1x บวก
เอาเอ็กกำลังสอง
3x เป็น
สี่
สี่ x
4x 3 คูณ1 ได้3กระจายลบ3เข้าไป
หนึ่งบวกสาม ลบสามเอ็กกำลังสอง
ได้ลบสาม x กำลังสอง
ลบ 3x กำลัง2ลบ4 3 12x
ได้สองเอ็ก
ลบ3คูณ3ได้ลบ9
คูณลบหนึ่งตลอด
เดี๋ยวจัดการข้างบนแล้วดูว่าเหลืออะไรเสร็จแล้วอาจจะต้องใช้พลังงานแยกตัวประกอบข้างบนอีกทีหนึ่ง อ่ะดูไวๆเหลืออะไร ไอ้นี่1บวก2เป็น3 3ลบ3หมดไหม
หมด
หมด
อ่ะตัวนี้เหลือเท่าไหร่เนาะ5บวก
ครับ
6เป็น 11 11ลบ
11
เหลือลบ x
เหลือ
12 ลบ x
ลบ x
ลบ x บวกหนึ่งหนึ่ง
6 บวก4เป็น10 10ลบ9เหลือ
หนึ่ง
1
ลบหนึ่ง
โอ้โหเลข
นี่สวย
นี่สวย เขียนไว้ก่อนเขียนไว้ก่อน
เป็น
อ่ะเครื่องหมายเราคือมากกว่าเท่ากับนี่ทำยังไงหนูก็บอกว่าสัมประสิทธิ์หน้า x เนี่ยห้ามเลยนะห้ามติดลบเลยใช่ไหม
ครับ
แล้วตัวนี้ถ้าห้ามติดลบเราก็เอาลบ1ไปทำไมเนาะ
ลบนำลบหนึ่งคูณตลอด
คูณตลอด การคูณก็เหมือนกับจัดการก้อนนี้ อ่ะลบ x กลายเป็น x บวก1กลายเป็นลบ1ข้างล่างเขียนมาเหมือนเดิม
x
อุ้ยเดี๋ยวกันเอาลบ1ไปคูณเครื่องหมายต้องทำไมเนี่ย
เปลี่ยน
เปลี่ยน
เปลี่ยน ลบ1คูณ0ได้0ทีนี้ก่อนที่เธอจะเอาตัวส่วนไปคูณตลอดใช่ไหม
ต้อง
ยกกำลังสองใช่ไหม
ครับ
อันนี้เป็นช่วงปิดเดี๋ยวต้องระวัง
น
นั้นครูต้องเขียนว่านำเลยเนาะ
ำ x ลบ
x บวก 1
x บวกหนึ่ง x บวกสอง
x บวก 2 x บวก3กำลังสองไป
ยกกำลังสอง ยกกำลัง
คูณตลอด ใช่ปะอ่ะได้อะไรเขียนมาเลยเพื่อความว่องไว ครูเอาตัวนี้ขึ้นไปเลยได้ นะครูเอาตัวนี้ขึ้นไปเลยได้ไหม
ได้
เพื่อความว่องไว ปั๊บเครื่องหมายเป็นไงเนาะเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
แล้วก็ต้องระวังด้วยอย่าลืมนะระวัง x ห้ามเป็นอะไรบ้างดูสิ
x ห้ามเป็น
ดูเธอจะพลาดไหม
-1 -2 -3
ลบ 1ลบ2แล้วก็อะไรลบ
-3
3ห้ามเลย อ่ะมาเส้นจำนวนต้องมาละเดี๋ยวตอนตอบค่อยระวังไอ้ตรงที่ห้ามเนี่ยมันจะต้องมีเลขทั้งหมด4ตัวนะอ่ะมามีอะไรบ้าง
มีหนึ่งมี
เฮ้ยต้องเรียงจากน้อยสุด
ลบ
ลบ3ลบ2ลบ 1 1อ่ะใส่
ลบหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
บวก
บวก
ลบบวกลบบวก น้อยกว่าเท่ากับเอาตรงไหน
เอาลบ
ลบแบบอะไรเนาะ
ลบแบบปิด
ปิด แต่ตรงไหนห้ามปิด
-1 -2 -3
ลบ1ลบ2ลบ3ห้ามปิดตกลงปิดได้ตรง1ที่เดียว
ครับ
ใช่ปะเพราะว่าตรงนี้มันห้ามปิดใช่ไหมเนาะ
ครับ
ครับ
เหลือที่เดียวเพราะฉะนั้นคำตอบคืออะไร
เปิดลบสามกับเปิดลบสอง
คำตอบคืออะไร
เปิดลบสามเปิดลบสอง
เปิดลบ3เปิดลบ2 ยูเนียนเปิดลบ1 ปิด
ยูเนียนกับเปิดลบหนึ่งปิดหนึ่ง
1 ยังไงยากไหมข้อนี้
ยาก เยอะมันเยอะ
มันก็ไม่ได้ยากหรอกแต่มันก็ต้องคิด
ใช่
คิดเล็กคิดน้อย เหมือนพวกคิดมากนะ <laughs> คิดเล็กคิดน้อยข้อ16อ่ะโอเคถือว่าถูกนะทีนี้ อ่ะถามว่ามียากกว่านี้อีกไหมมีนะ มียากกว่านี้อีกอ่ะเดี๋ยวให้ดูไอ้กี่โมงแล้วเนี่ย25เดี๋ยวครูหยุดวิดีโอกัน